แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ ได้รับมอบหมายมาว่ะ วันนี้คือ ID แบบระดับนักแข่งเลยนะ แต่แบบติดเกมไง แอบติดเกมหน่อยๆ อยู่วันนี้อยู่ใน ID ของ ทีมแกรสนะเซอร์เอ็ก <laughs> ขออันนี้เยอะๆ ให้ถึง8 ขอ1ใบ ขอขั้นต่ำในอันเนี้ย ขอ1ใบ ไม่งั้นไม่สนุกเลยอะ 10,000 เลยนะถือว่าเยอะอะ ในการเปิดกิจอ่ะ โอเค1อัน โอ้โห1อันเองเหรอ กูจะถึงไหมเนี่ย8เฮ้ยผมว่าไม่ได้อะเนี่ย เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น โอ้โห ไม่ดีละ เดี๋ยวนี้ในกิจมันต้องมันแป๊บเดียวลุ้นแป๊บเดียว ลุ้นการ์ดข้างใน ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงทำไงอ่ะ เฮ้ยถึงว่ะที่มันให้ใบหนึ่ง เหมือนล็อกไว้อะ อ่ะผมได้ใบหนึ่งป่ะ 10,000เดี๋ยวนี้คือแบบ ได้ลุ้นประมาณเนี้ย เชี่ยทั้งที่มันเป็นจำนวนเยอะมากเลยนะ โอเค มีเงินอยู่ 150,000 10,000ขอสักแสนกว่าแสนหนึ่งนะ เฮ้ยดูเยอะอยู่นะ โหได้มา 150,000ว่ะเกินว่ะเกิน100,000ว่ะ 10,000ได้ประมาณ 150,000ตอนนี้ แต่ทำเซ็กน้องโรงเรียนผมใช่เหรอพี่ เซ็กนี่โหตีเล่นเกมตีเล่นโดต้าผมเลยดึกๆอ่ะ เห็นอย่างนี้นะ โตสุดในตี้นะจะ30แล้ว ลากกูนอน 6 โมงเช้าทุกวัน เล่นจบตาหนึ่งผมก็ลุกไปเข้าห้องน้ำไปหยิบน้ำ น้องอีกคนนึงก็ไปเข้าห้องน้ำไอ้เชี่ยกลับมากดหาคิวละ ตัวแสบใช่ไหมเซ็กเนี่ย โอเคโหได้เงินมาประมาณ 160,000นะโหแต่ทำไมแฟนบอลเซ็กมันไม่พอใจเลยวะ <laughs> อ้าวมาไปดูการ์ดดีกว่า อ้าวมา <laughs> มันดูน้อยจังอ่ะ 10,000แล้วเนี่ยกูรู้สึก คือแบบ ไอดีหลักคือรู้สึกดีที่กูไม่ได้ไปยัดอะไรเยอะ มันรู้สึกเบาบางมากเลยอะการ์ด เงียบเลยเสียงเงียบเลย เปิดทุกใบครับ หลังยูเว่เหรอ โรเมโรเบรเมอร์ วาเวเด้22 ยูอุ้ยเก่งนะพลังแม่งโคตรเก่งน่าเอามาเล่นตัวลุกมากเลยอะแต่มันซ้าย4ไงข้อเสียอย่างเดียวแต่แบบน่าเอามาเล่นตัวลุกชิบหายพลังเก่งมาก แล้วมีลุ้นเข้ารอบอีกไง แม่งแบบ น่าสนใจอยู่ เฮ้ยผมต้องเปิดทีเดียวอะ เฮ้ยแต่ว่า MC เรามันคือการ์ดเทพนี่หว่าเราต้องโชว์ฟอร์มหน่อยละ ได้ตัวละแสนสองแสนหน่อย อุ้ยลาเฟลเลยเอา 3,000 ขายได้ไหมเนี่ยบวก3กลางรับ PSG ใครเล่นดีเล่นมาดุ้มไม่เข้ามืออาจจะต้องเล่นพวก เบคแฮมเอามาเล่นอะแต่ต้องไอคอนวะ หรือไม่ก็พวก มาเกเล่ไปเลยไวรัตติลาบิโอ แต่แบนเนื่องจากไปต่อยใบหน้าแล้วมันมีบทสรุปยังไงบ้างครับเรื่องของวาเบเด้ที่ไปซัดหน้าเขาเนี่ย มันมีบทสรุปไหมเนี่ย ผมไม่เห็นเรื่องออกมาแบบมีข่าวอะไรใหญ่ๆเท่าไหร่ โอ้โหได้แค่บวก4เอามา ยังมีใบที่แบบได้ลุ้นอยู่ใบเนี้ยมันคือการ์ดไอ้นี่ไง TY หลักๆอ่ะถ้าได้บวก5ก็ลั่นอยู่ โอเคบวก5นะเฮ้ยโอ้โหมันคุณเป็นนึกถึงกุลิตได้ไงวะเนี่ยไม่ได้ โคดี้กักโป 30,000 อ่ะมาก่อน เอาหมด เอาหมดเอาหมดเอาหมด หน้าคู่ทีวายงบตัวละไม่เกินแสนอ่ะเดี๋ยวช่วยนึกแป๊บนึงนะเฮ้ยมาก่อน โปรตุเกส มันไม่มีโดแล้วนี่หว่ามันเปิดการ์ดมาเยอะจน <laughs> มันแบบชุดนักเตะมัน นึกถึงพี่โดก่อนเลยนะลูเบนดิอาส 30,000 ยังไม่ได้มีตัว มาช่วยเหลือเราเท่าไหร่ช่วงนี้ เวเด้ไม่โดนแบนเอ้าหรอ อาจจะยังไม่มีบทสรุป โอ้โหโมเดส 10,000อ่ะเซฟิรอสบอกกดดอเด็กผมขอ รุดกุลิตได้ไหม เชี่ยพลังการ์ด MC เราหมดไปแล้วว่าวันนั้นผมเปิดการ์ด MC ได้ตัวละแสนทุกใบเลยถ้าจำไม่ผิดอ่ะโอ้ เน็ตเวท LM บวก5กับกาก้า ผมว่าเน็ตเวทนะใบนี้ กุลิตแคป กูไม่ควรขอละ แลกมาทำไมใบนี้ โอเค EBS ใบหนึ่งก็ยังดีบวก8โอ้โห 30,000 เสียงแผ่วเลยเย้ย 30,000 เห็นใน Facebook เพจหนึ่งลงทุนใช้ออมไปเช่าที่พักที่กาก้ามาพักผมเห็นอยู่กาก้า ริคาโดกาก้ามาเที่ยวประเทศไทยนะ เชี่ยแบบบางคนคือโอ้โหถ้าเป็นแบบ FC แบบขั้นสุดก็คงต้องตามไปเจอให้ได้อะก็คงแบบ ไอ้นี่อยู่แหละแต่ก็ต้องดูนะความเป็นส่วนตัวเขาด้วยไงไม่งั้นเดี๋ยวนี้มันผมว่าแบบก็ต้องให้พื้นที่นะแบบบางทีเขาไปพักผ่อนนะ แต่ถ้าเจอแบบ คือบางทีเราอาจจะไปพักที่เดียวกันตั้งใจไปพักที่เดียวกันแต่ถ้าบังเอิญเจอพอดีก็ได้อยู่ขอถ่ายแต่ถ้าแบบโอ้โหไปดักไปอะไรเงี้ยผมว่าแม่ง เขาก็คงอึดอัด เฮ้ย ถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะต้องเป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะเซกผมจะให้ทำให้คุณเป็นเศรษฐี แอควาเรเลอร์มีแววฉายแสงไหม จริงๆ2ตัวนี้มันก็เป็นเซนเตอร์ที่ไม่ได้แย่หรอกคลาสมันก็ไม่แย่แต่ว่าแค่ว่าปีก่อนๆแมนยูมันไม่มีกลางรับคอยสกรีนคอยแบบดักตัดบอลให้ก่อนอ่ะมันต้องเข้าให้เองทุกรอบเลยอ่ะ มันก็เลยโชว์จังหวะเฟอะฟะไปเยอะ ถ้าไปนี้จุดพลุผมบอกเลยว่าเตรียมลั่น แค่นั้น โอเค บอกแล้วเตรียมลั่นเซกตัวบุนเดสด้วยผมใช้อยู่แข่งบุนเดสลีกาเซกบอกว่านี่อีกหนึ่งอย่างที่เขาเน้นย้ำมาเพราะเซกเขาจะเติมครั้งนี้เขาจะทำทีมไปแข่งลงเหมือนที่ผมจะแข่งอ่ะที่รายการต่อไปที่นักแข่งส่วนมากเขาจะลงอ่ะนอกจากคัดซูเปอร์ลีกอ่ะเพราะว่าผมไม่ต้องคัดไงก็จะไปเล่นรายการบุนเดสลีกานี่แหละ เชี่ยเซกกองหน้า ได้นะบุนเดสลีกาตอนนี้ยังอยู่ปัจจุบันเพราะเลวายมันใช้ไม่ได้ไงในการแข่งบุนเดสอะเพราะเลวายมันอยู่บาร์ซ่า หน้าหมาเมื่อกี้ว่ามีคนถามว่าเอ้ยวันนี้มือไม่ฟอร์มไม่ดีใช่ไหม วันนี้คือมาอยู่นะผมว่าถ้าเราไปสรุปผลเนี่ย 10,000 เพราะวันนี้เราไม่ได้แบบอัดเวอร์ ขออีกสัก 500,000 ฮึบ FA อีกแล้ว ฝรั่งเศส นึกไม่ออกพอกมา อ้าว โอ้โห เซกคุณมาโบนัสให้ผมเลยมาไอ้เหี้ยบุฟเฟ่มือใหญ่ เชี่ย มือต้องใหญ่มากกูเดี๋ยวกูปล้นเลยเวลาไปแข่งกูเจอกูถ่ายเลยไม่ได้แล้วคุณโอ้โห เฮ้ย เชี่ย เอาให้นะบวก8ด้วยไม่ใช่6-7อ่ะโอ้โหเอ้ยมันคุ้มจังอ่ะ เซก อันนี้ไอดีของเซกนะบางคนงงกูตะโกนเรียกเซกทำไมอันนี้เป็นนักแข่งทีมแกรดฝากมาเปิดไอดีของเซเอ็ก ชูโปรโมติง300,000จริงๆมีชูโปรโมติงแล้วใบนี้ได้อีกสักประมาณ100,000อ่ะผมว่าก็ไม่แย่มากแล้วเพราะเงินในเกมได้ประมาณ160,000แล้วก็ชูโปรโมติง300,000ก็400,000กว่าละแล้วก็สมมุติใบนี้ตัวแสนก็เป็น500,000 600,000ก็ไม่แย่แล้ว10,000อันนี้รอ700,000เลยสัตว์ เกินไปละ นอกไหมครับตัวนี้ไม่ชัวร์ว่ะ ก็แล้วแต่ว่าตลาดมันเป็นยังไงอ่ะ ก็ตลาดว่างก็มีสิทธิ์นอก ผมมีบาโวอีก60,000เนี่ยติ่งมาตรงนี้เดี๋ยวดูสรุปผลนี้เงินในเกม160,000อันนี้700,000แล้วอ่ะโอ้โห ชูโปรโมติงบาโวกักโปนเดลเวเลลไอพวกดีอาร์พวกนี้ก็ปล่อยได้